เอาฝ่าฝืนพรกไป
ก็ เดี๋ยว นะเดี๋ยวน้องหวานน้องไปพักกับนั่นเพราะว่าเราจับเป็นเราช่วยกันใช่ไหม
เขาอยู่กับหลานเนี่ยอยู่กับหลานสองคน
ที่ให้มาเนี่ย
ฮะ ทำอะไรเข้าบ้านเขาทำอะไร
แล้วไม่ทำอะไรเข้าชื่อ
จะจะไปหาของกินหรือว่าหาอะไร
ๆไม่หาอะไรครับ
อ่ะแล้วเข้าเขาบ้านเขาทำไมอ่ะ หืมแล้วเข้าไปบ้านเขาทำไม
ชั้นมูลอีกรีครับให้ข้าวมา
อะไรนะ
ที่บ้านเขาชั้นมูลอีกรี
ที่บ้านทำไมนะ
ครับ ชั้นมูลอีกรี
คืออะไร แต่ว่าอ่าเคสนี้ก็คือยังไงเขาเขาปีนปีนเข้าบ้าน
ปีนเข้าไปเงี้ยแล้ว เพื่อนยังไม่หลับนะเขาเห็นพอดีเขาถ่ายคลิปไว้ก็
อืม อืม อ๋อ
ตามกันมาช่วยจับ
อ๋อก็เลยแบบยังไงส่งไลน์
ครับ
ส่งไลน์แจ้งให้มาช่วยจับหน่อยอะไรเงี้ยนะเขาเขาเขามีอาวุธมีอะไรเข้าไปไหม
ใช่ครับ ไม่มีครับแต่เขาเอาอะไรไปงัดตรงหน้าต่างเหมือนจะเข้าไป
อ๋อแต่แต่บ้านหลังนั้นคือยายอยู่กับหลานสองคนผู้หญิงผู้ชาย
ในบ้าน ใช่นอน นอนอยู่ครับ
อยู่กับหลานผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ทราบครับ
อืม
แต่อยู่กับหลาน
อืมเราจะถ่ายคลิปไว้แล้วก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจมาจับ แล้วนี่ปีนแถวไหนแถว
แถวข้างหลังนู้นครับตรงหลังเรือน้อยครับ
อ๋อเป็นพม่าเหมือนกัน
ไม่ทราบเขาก็ยังจับไม่ได้ครับ
อ๋อยังจับไม่ได้แต่ว่าก็คือไปไปดูไปหาจับเหมือนกันแต่แต่ไม่เจออะไรเงี้ยอ๋อแต่ว่าใช้อาวุธมีด
ใช่ครับ
จี้อืม